มาแจ้งข่าวนะครับ กระทรวงพลังงานเตรียมที่จะขึ้นราคาก๊าซหุงต้มนะครับ เป็นแบบขั้นบันได ขยักแรกเนี่ยนะฮะจะเพิ่มถังละ สิบห้า บาท ก็คือถัง สิบห้า กิโลกรัมที่เราใช้กันตามบ้านเรือนเนี่ยนะครับ ขยักที่สองจะเพิ่มอีก สามสิบ บาทนะครับทำไมถึงต้องเพิ่มนะครับ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ กระทรวงพลังงานนะครับเขามีการตรึงราคาก๊าซหุงต้มนะครับมาตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะสิ้นสุดก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายค่าแก๊สกันจริงๆเนี่ยถัง สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ถังละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะฮะ แต่กระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับเขาก็มีงบประมาณเอามาช่วยตรึงราคาทำให้ทุกวันนี้เราจ่ายเพียงถังละ สามร้อยสิบแปด บาทนะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกระทรวงพลังงานก็ใช้งบประมาณในการตรึงราคาไปแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ทีนี้มีนาคมนี้สิ้นเดือนมีนาคมนี้ก็จะครบกำหนดถูกไหมครับ ขยักแรกเพิ่ม สิบห้า บาทจาก สามร้อยสิบแปด บาทนะครับ เราก็ต้องจ่าย สามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ ขยักที่สองเพิ่มอีก สามสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นถังละ สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ทางกระทรวงพลังงานนะครับ ก็กำลังที่จะหารือกับกระทรวงการคลัง และก็ทางสภาพัฒน์ ว่าเราจะหาแหล่งเงินทุนเนี่ย มาช่วยประชาชนได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกระทรวงพลังงานนะครับ ทุกวันนี้เขาจะช่วยค่าแก๊สต่อ สาม เดือนอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มให้อีก ห้าสิบห้า บาท รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ปัจจุบัน สี่สิบห้า จะเพิ่มให้อีก ห้าสิบห้า ก็ต้องไปหาแหล่งเงินทุนมาว่าเราจะเอาเงินส่วนไหนเนี่ยมาช่วยคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จาก สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน เดี๋ยวต้องรอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ